มา unbox Nike Air Jordan นะครับ ตัว Mid นะฮะ วันที่ซื้อเนี่ยเป็นวันที่ 8 เดือน 8 นะครับ ปี 65 นะครับ ซึ่งในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับ วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 อะไรพวกนี้ Nike เขาจะปล่อยตัว Air Jordan นะครับ ตัวสีอื่นนะครับ ตัว Panda ตัว Dunk อะไรนะครับ ปล่อยมานะครับ ซึ่งผม กดไม่เป็นนะครับ พวกสีแบบนี้เขาจะเอาไปขายในเว็บนะครับ ในเว็บไซต์ของ Nike นะครับ ส่วนตัวที่มาวางขายที่หน้าร้านอ่ะ ส่วนใหญ่ก็ มีนะครับ แต่สีอาจจะไม่โดดเด่นมากนะครับ แต่ตัวนี้พอดีเปิดตัวมาแล้วก็ ดูแล้วก็คือโดนใจนะครับ ตัวที่ตัดสินใจซื้อเนี่ยนะครับ ที่เลือกซื้อมาเนี่ย เพราะว่า เราไปกดไม่ทันเขานะครับ แล้วก็ ถ้าเราจะซื้อมือสองเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยแม่นนะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้นะครับ ซึ่งสีมันมาใหม่นะครับ ก็พอได้นะครับ ตัวที่มีก่อนหน้านี้มันยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูครับว่าเป็นตัวสีไหนนะครับ นี่ครับหน้าตาของกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีโลโก้ Jumpman เนี่ยนะครับ ตัวกล่องนะครับนี่ ด้านข้างครับ ข้างก็มี 23 นะครับ แล้วก็นี่เบอร์ เป็น 9 ครึ่งนะครับ โดยปกติเป็นคนใส่เบอร์ 270 นะครับ แต่ต้องเพิ่มไซส์นะครับ เป็น 275 เนื่องจาก หน้าเท้ากว้างนะครับ แล้วก็ทรงของ จอแดนเนี่ยเขา ตรงส่วนหัวเขาแคบเหมือนกันนะครับ ก็เลยขยับไซส์เพิ่มมาอีกเบอร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองมาดูตัวรองเท้าครับ นี่เปิดมาก็เป็นกระดาษห่อนะครับ มีหมายเลข 23 นะครับ นี่แท้ๆนะครับ เลือกเป็นสีนี้นะครับ เขาใช้ชื่อสีว่าNike Jordan 1 Taxi นะครับ มันเป็นเหลืองแบบเหลืองป้ายนะครับ ป้ายตามถนนพวกนี้นะเนี่ย นะครับ อันนี้ก็ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวมิดนะฮะ ตรงด้านหัวนี่เป็นสีดำ จริงถ้าเป็นสีขาวก็น่าจะขึ้นมากเลยนะครับ แต่ว่า เขาไม่มีเอามาขายนะ ก็เป็นสีดำก็เลย ต้องเอานะครับ ต้องเอา นี่ ก็ดู พอได้นะครับ เราชอบเราก็ว่าสวยแล้วนะครับ พูดถึงตัวรองเท้าครับ ตรงด้านหน้าเนี่ยมันจะนิดนึงเนี่ยมันจะดู ไม่ได้กว้างมากนะครับ ใครที่หน้าเท้ากว้างเนี่ย น่าจะต้องเพิ่มไซส์นะครับ เพิ่มไซส์นะ นะครับ ตัวงานของ Nike Air Jordan นะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็ดูนะครับ ดูมานานสนใจมานานนะครับ แต่ว่า ตัวที่ สนใจก็เป็นตัวยอดนิยมนะครับ แต่ว่าราคามันก็ ยัง ไปไม่ไหวเราไปไม่ไหวนะครับ ก็เลยหารุ่นอื่นดีกว่าที่เป็นจอแดนเหมือนกันเนี่ยนะครับ มาใส่ นะครับ ใจก็อยากได้นะครับ สีชิคาโก้ นะครับ สียอดนิยมอื่นๆนะ แต่ด้วยงบก็ลองเล่นตัวนี้ไปก่อนนะครับ นี่ หน้าตาเขานะครับ ข้างในนะครับ ซอฟ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ ถอด โอเค นี่นะครับ เป็นโลโก้จัมแมนแบบนี้นะ สีสันนะเขาออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ตัวที่นิยมก็มีชิคาโก้สีฟ้าฟ้า แล้วก็สีอื่นแล้วแต่คนจะเล่นนะ ผมก็ไม่รู้เขาเล่นสีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็พวก ดังแพนด้าเนี่ยนะครับ อันนี้ เนื้องานนะครับนี่ป้ายเข้า นะครับ 4,600 Air Jordan Mid นะครับนี่ ก็ตัวนี้ซื้อมาที่ จากร้าน JD Sport นะครับ ตรงสยามเซ็นเตอร์นะครับ นะครับ ราคาก็ตามป้ายเลยนะครับ ส่วนตัวที่สวยๆนะ ตัวแพนด้าตัวอะไรเนี่ยเขาก็จะขายในเว็บให้ไปกดเอานะครับ ซึ่ง ของมีประมาณหนึ่ง แต่ว่าความต้องการคนมันเยอะ บางทีก็คนก็กดไม่ได้เยอะแยะนะครับ แล้วก็ บางส่วนเขาก็มีการไปกดแล้วก็เอามาจำนวนเยอะๆเพื่อจะมา resale นะ resale ก็คือเอามากดได้แล้วมาขายต่อแบบนี้นะครับ ซึ่งผมทำไม่เป็น ก็เลย หาซื้อตามร้านดีกว่า แล้วตามร้านมันก็มีให้เลือกไม่เยอะสีนะครับ ที่ร้านที่เอามาขายส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่ตัว ตัวนิยมนะครับ แต่ตัวนี้พอดีมันมาลงพอดีไงผมว่าสีมันก็พอได้นะครับก็เลยตัดสินใจเอามานะครับนี่ วัสดุนะครับ JD Sport นะครับตอนนี้ ก็ยังมีสินค้าอยู่นะครับใครที่เห็นคลิปแล้วก็ สนใจก็ลองเข้าไปเลือกดูนะครับ ลองใส่ดีที่สุดนะครับลองสวมดูนะครับ เท้าแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับของผมนี่คือ เพิ่มไซส์นะ ก็ เดี๋ยววันไหน นะครับใส่ ไปข้างนอกนะครับจะอัดให้ดูนะครับว่าเวลาแต่งตัวแล้วจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ